สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีมีดฝากขายมาอีกหนึ่งเล่มนะครับ ตัวนี้จะสวยเลยแหละ สวย ผมเพิ่งดูดูเลยนะ เพิ่งเปิดมาแล้วก็ดูเลย ยังไม่ได้ทำการเช็คตรวจสอบอะไรก่อนเลยนะครับ เจ้าของแค่แจ้งมาว่าเป็นมีดใหม่ไม่เคยใช้งานนะครับ แบรนด์เมธาวีนะ แบรนด์เมธาวีก็ โอเคนะ ผมรีวิวมีดเขาหลายหลายเล่มแล้วนะครับ เขาจะใช้เหล็กและวัสดุค่อนข้างดี เล่มนี้เหล็กอะไรวัสดุอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่แจ้งราคานะครับ เจ้าของจบมาที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ราคาขายช่างขายอ่ะ เก้าพัน นะครับ น่าจะทั้งทั้งมีดและซองนะครับ เขาก็จบกันมาในราคาหนึ่งนะครับผม ขออนุญาตบอกราคาเต็มกันก่อน ก็อาจจะไปต่อรองลดเหมือนกับที่ผมคุยกับเมธาวีและได้ส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เบื้องต้นก่อนนะครับผม ของใหม่ไม่เคยใช้งานนะ ราคาขาย เก้าพัน นะครับ เขาเสนอปล่อยที่ เจ็ดพัน ห้าร้อย บาทก่อนนะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทก่อน ซึ่ง มันเป็นราคาต่ำกว่าที่เขาได้มา แล้วนะครับ ผมแจ้งแบบนี้เลยนะ ผมคือผมรู้ราคาจริงที่เขาได้ แต่ผมต้องแจ้งราคาที่ช่างขาย เพราะเดี๋ยวผม เพราะเพราะบางทีช่างเขาอะจะลดราคาให้แต่ละคนไม่เท่ากัน แล้วแต่ว่าเฮ้ย เอาแล้วแต่เขาเรียกว่าอะไร ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ซื้อบ่อยอะไรอย่างเงี้ย หรือจังหวะนั้นอยากจะขายมาก กำไรแค่นี้ก็พออะไรเงี้ยเขาก็ลด ผมก็เลยต้องขออนุญาตแจ้งราคาเต็มที่ เก้าพัน แต่เสนอขายต่อเป็นมีดมือสอง เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ อ่ะ มาดูคมนะทุกคน หวานเจี๊ยบนะครับ ไม่เคยใช้งานจริงๆนะ ขนาดกระดาษไม่ใช่กระดาษใหม่นะครับ เป็นกระดาษใช้งาน รียูสมานะครับผม โอเค อ่ะ พอผิดองศาผิดแนวก็พามีดเขาเสียนะครับ แต่เบื้องต้นโอเคนะ มาดูวัสดุดูเหล็กผมแจ้งราคาแล้วนะนะครับ ผมขอพูดถึงเหล็กก่อนนะ เอส ยู เจ ทู Steel นะครับผม เอส ยู เจ ทู Steel เนี่ยครับ เป็นเหล็กเกรดที่ใช้ทำตลับลูกปืน อ้าว แล้วทำไมคุณไม่พูดว่ามันเป็นเหล็กตลับลูกปืนไปเลย คือถ้าเราพูดว่าเหล็กตลับลูกปืน มันหมายถึงว่าเขาเอาเหล็กรีไซเคิลมาใช้งาน มาทำงาน เขาอาจจะพิมพ์เป็นว่า Bearing Steel ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดช่างที่ ตีเบอร์ของเหล็กเลย นั่นแสดงว่า เป็นเหล็กใหม่จากโรงงาน ไม่เคยผ่านการใช้งานเลย เป็นเหล็กเพลากลมๆนะครับ แล้วก็เอาไปตี เอาไปเข้ากระบวนการ heat treatment มาเป็นมีด เอส ยู เจ ทู เนี่ย เหล็กหรือเหล็กตลับลูกปืนเนี่ย ต้องบอกว่าขึ้นสนิมได้นะทุกคน ขึ้นสนิมได้นะครับ ไม่ใช่เป็นเหล็ก เห็นเงาเงาแบบนี้แล้วเป็นเหล็กเราเห็นว่ามันเป็นแบริ่งเงาไม่ขึ้นสนิมนะมันขึ้นสนิมได้นะครับถ้าใช้แล้วไม่ดูแลรักษา คือถ้าบอกว่าอยากจะอยากจะไม่ให้ขึ้นสนิมเลยก็ต้องพูดว่าไปเล่นเหล็กสแตนเลสนะครับไปเล่นมีดกลุ่มสแตนเลสนะครับแต่ตัวเนี้ยมันยังเป็นกลุ่มคาร์บอนอยู่ยังขึ้นสนิมได้อยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ง่ายต้องบอกแบบนี้แต่ถ้าถามว่าขึ้นสนิมได้ไหมได้ครับ โอเครู้จักเหล็กแล้วนะเอาเป็นเหล็กเกรดที่ใช้ตลับตลับลูกปืนนะบอกแล้วนะ ประมาณนะครับทุกคนประมาณ ไม่ถึงสิบเอ็ดนิ้วดีนะโอเค ต้องให้เป๊ะ อ่ะนะครับเออสิบเอ็ดนิ้วโทษทีเห็นไหมพอเกาะปุ๊บก็ได้สิบเอ็ดนิ้วเฮ้ยเออสิบเอ็ด สิบเอ็ดนิ้วนะครับถึงต้องกาดแต่คมเนี่ยแค่ประมาณสิบนิ้วนะทุกคน นะครับคมเนี่ยแค่ประมาณสิบนิ้วเพราะตรงนี้ไม่ใช่คมนะก็คือ เป็น แบบว่าเราจะใช้งานละเอียดนะครับ จับขยับเข้ามาได้ขนาดนี้อีกหน่อยหนึ่งหรือจับถอยนะครับ รู้ความยาวแล้วนะครับส่วนกว้างที่สุดของใบ นะส่วนกว้างที่สุดของใบก็สองนิ้วนะทุกคน ความหนา หนาเลยแหละนะครับ โอเค ผมว่าเล่มนี้น่าจะเข้าด้ามโดยช่างดอมนะดูจากฝีมือการเข้าด้ามนะครับ เจ็ด จุดห้า มิลใหญ่อยู่นะทุกคน แล้วก็ทางด้านปลายเหลือประมาณสี่มิลนะครับ ลักษณะคมที่ทำเนี่ยนะครับ ทำผิวซาตินมานะทำผิวซาตินแล้วก็มีการปาดตรงเนี้ยลักษณะเป็นคมขวานนะคมขวานคือเป็นคมกีบบัวแบบนี้นะครับ convex นะครับผมมันจะได้ความแข็งแรงของใบ ของคมนะครับแรงกระแทกแรงสับนะครับแต่ว่าการเข้ากินหรือทำลายเนื้อไม้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบเราลองดูนะการอูมแบบนี้กับการเฉียงเข้าแบบนี้นะครับการอูมแบบนี้มันอาจจะเหนื่อยกว่า เวลาฟันแล้วไม้กระจายมากกว่านะครับแต่มันได้ความแข็งแรงนะต้องบอกแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้แบบใช้บ่อยใช้ขนาดนั้นหรือเอาสองสองมีดสองลักษณะคมมาเปรียบเทียบกันเนี่ยก็จะไม่เห็นหรอกครับก็ใช้ไปเถอะ โอเคน้ำหนักดีนะครับโอเคมาดูด้าม ด้ามสวยนะ เป็นเขากวางสลัดนะ โดยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันมีขายแล้วทั่วไปในกลุ่มที่ขายของที่เกี่ยวกับอ c เซสซอรี่ทำมีดนะครับมันไม่ได้เป็นแบบเดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นการไปล่าไปอะไรแล้วนะครับผม และท้ายด้ามก็มีการยึดหมุดตอกทองเหลืองก็สวยอะนะครับ ทำการเข้ากับ แนวรอยของเขากวางมานะครับก็เรียบร้อยดีก็เลยมั่นใจว่าน่าน่าจะเป็นด้ามช่างดอมขันไปช่างช่างดอมนะผมเดานะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถ้าเกิดว่า พี่เจ้าของเมธาวีบอกไม่ใช่เป็นช่างท่านอื่นก็บอกมาได้นะครับเพราะผมไม่ได้สอบถามช่าง เจ้าของแบรนด์ก่อนว่าเล่มนี้จบมาโดยใครนะคือแกจะเป็น นักจัดหาเหล็กแล้วก็ผลิตมีดและแกก็ขายในนามของแก อ่าและถามว่าถ้ามีปัญหารับผิดชอบไหมก็ติดต่อไปหาแกเดี๋ยวแกจะบอกว่าให้ส่งไปให้ช่างคนไหนหรือส่งให้แกนี่แหละเดี๋ยวแกจะดำเนินการต่อนะครับ บอกแบบนี้เพราะว่าผมรู้สึกจะเคยครั้งหรือสองครั้งนี่แหละ เรื่องซองเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับโอเค เท่าไหร่แล้ว มาดูน้ำหนักก่อนแล้วเดี๋ยวจะดูซองนะซองหนัง โอเคเห็นไหม น้ำหนักมีดนะครับทุกคน ก็ หกร้อยเจ็ดสิบหกกรัม คือมันก็เป็นไซส์ใหญ่นะสิบเอ็ดนิ้วเนี่ยผมมองว่าเป็นมีดไซส์ใหญ่เลย น้ำหนักดีหกร้อยกว่ากรัม ลงที่หัวเลยนะทุกคนลงที่ลงที่น้ำหนักลงช่วงนี้ที่ผมลองเนี่ยนะดูนะครับผม เออโทษลืมรวมซอง ก็ได้เก้าร้อยกรัมนะครับ พกเดินป่าทางไกลสิบโลยี่สิบโลหรือเดินทางห้าวันก็ หนึ่งกิโลก็เป็นภาระนะบอกแบบนี้แต่ถ้าคนเดินประจำก็อาจจะไม่ได้เป็นภาระอะไรมากนะครับ ลดอย่างอื่นไปนะแต่บางท่านเขาก็พยายามจะใช้ลดน้ำหนักให้ได้มากที่สุดสำหรับคนแต่ถ้าถามว่า ไปแคมป์เดินใกล้ๆสามโลสี่โลหรือไปตั้งแคมป์ตั้งเต็นท์เอาไว้ใช้หรือขับรถเข้าป่าเหมาะนะครับ แต่เออต้องบอกแต่นะด้ามถามว่าลื่นไหมผมลองแล้วนะครับมันลื่นจริงๆต้องบอกแบบนี้เนี่ยมันเงามันเงานะทุกคนถ้าเหงื่อออก ยังไงมันก็ลื่นแต่มันก็ไม่ได้ลื่นถึงขั้นแบบหลุดพลืดไปเพราะมันก็ยังมีความเป็น ธรรมชาติร่องอะไรให้เราจับอยู่แต่ถามว่าลื่นไหมลื่นลื่นลื่นนะสำหรับคนที่เหงื่อมือเยอะๆนะครับถ้าใช้งานจริงๆอาจจะต้องพัน พันด้ามด้วยเทปเอ่อเขาเรียกเทปอะไรนะ ที่เป็นใหญ่ๆทนความร้อนอะไรพวกนี้นะโอเคอ่ะ ต้องบอกแบบนี้ทุกด้านนะครับแต่โดยรวมแล้วผมไม่เห็นตำหนิทั้งงานด้ามงานใบนะครับไม่มีรอยการใช้งานจริงๆนะคมก็ไม่มีเลยนะครับเนียนมากนะครับทุกคน ช่วงนี้มันอาจจะไม่ได้คมนะไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยปาดคมมาไม่สุดนะครับมันก็เป็นสไตล์ของช่างนะครับ ต้องบอกแบบนี้ ช่างทางโซนทางภาคเหนือที่ผมเจอก็ปาดมาจนสุด ก็มีบางท่านก็เหลือไว้บางคนอาจจะเหลือมาเยอะด้วยซ้ำนะครับเพราะเขามองว่าช่วงนี้อาจจะแบบเป็นช่วงที่ต้องจับประคองทำงานละเอียดนะครับ นะครับเยอะผมก็ขออภัยอีกแล้ว อ่ะส่วนซอง ซองหนังเนี่ยผมว่าทำจากช่างที่ผมสั่งทำประจำนะ แต่ปกติแกจะมีรองตรงนี้อาจดูแล้วอาจจะไม่ใช่ ปกติแกจะมีรองคมตรงนี้ถึงแม้ว่าหนังแกจะใช้เนี่ยโคตรหนาหนามาก หนากี่มิล มีรอยน้ำมงน้ำมันคราบน้ำมันก็ปกตินะครับซองหนังนะทุกคนมันไม่ใช่ซองไข่เด็กนะครับ หนาสามมิลกว่าเลยนะเกือบสี่มิลนะครับหนังหนาหนามาก ประกบกันแล้วได้เท่าไหร่เจ็ดมิล เจ็ดจุดห้า นะครับ แกทำเย็บมาละเอียดกิบเลยนะทุกคนแถมตอกหมุด ละเอียดมากนะครับแล้วก็อัดเข้ารูปกับมีดก็สวยนะครับมีร่องรอยการเก็บน้ำน้ำมันน้ำยา เป็นเรื่องปกติของซองหนังเดี๋ยวผมขอ stop วิดีโอแป๊บหนึ่งนะรถ แต่ผมต้องแนะนำแบบนี้นะครับคนที่จะเก็บมีดกับซองหนังนะลงน้ำยาอย่างเดียวและเสียบเข้าซองผมมองว่ามันไม่พอนะมันไม่พอแต่เอาไปใช้งานอ่ะได้ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผมก็สวยแข็งแรงคลาสสิกแต่การเก็บรักษาเพื่อน จะต้องลงน้ำยาเสร็จแล้วก็ต้องแรปด้วยพลาสติกที่เป็นพลาสติกห่ออาหารบางๆนะครับผมและถึงค่อยเก็บเพื่อไม่ให้หนังสัมผัสกับใบมีดโดยตรงคือหนังอ่ะ โดยธรรมชาติของหนังอ่ะมันก็มีความชื้นมันก็ดูดความชื้นนะครับ เป็นสนิมแน่นอน เดี๋ยวผมให้ดูขวานเพื่อนผมเก็บไว้ เดี๋ยวผมหยุดวิดีโอแล้วผมไปผ่าขวานให้ดู ไม่หยุดแล้วกันนะแต่ขวานอยู่ไหนเนี่ยโอเคช่างมัน แกส่งมาให้ผมทำความสะอาด ถึงไหนแล้วไม่แน่ใจพอดีให้เจ้าหน้าที่มาตัดไม้ น่าจะถึงหนังและการเก็บรักษาต้องแรปนะครับโอเค ติดต่อช่องทางการติดต่อก็ตามนี้นะทุกคนนะก็คือเบอร์ Facebook อะไรก็แล้วแต่นะครับ เอ่อไม่มีชื่อตัวเองใน Facebook บางคนอาจจะมองเป็นพวก call center นะเบอร์เบอร์เนี่ยเบอร์ตรงแน่นอนโทรไลน์หรือ Facebook ก็ใช้เท่านี้แล้วผมมี Facebook ส่วนตัว ชื่อณัฐพล นะเหมือนกันนะครับผม น่าจะเริ่มมีคนรู้จักในกลุ่มกลุ่มต่างๆแล้วนะเพราะเห็นมีทักตรงมาใน Facebook ส่วนตัวนะครับทักได้นะ มั่นใจทางไหนติดต่อทางไหนก็ทักทางนั้นและกันเอาแบบนี้นะครับผม ก็จบการรีวิวเลยนะสำหรับมีดฝากขายตัวนี้ก็ถือว่าสวยสวยงามนะครับ แบรนด์เมธาวี ขอทำปกแป๊บหนึ่งอ่ะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ